พี่มิว คนนี้แหละ นายทุนทำธุรกิจสีเทา พี่ต้องระวังตัวให้มากนะ
เข้ามาแล้วฉันไม่พูดแล้วนะ
กล้าเลิกกับฉันงั้นเหรอ
ก็แล้วแต่หวานสิ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันแจ้งความนะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย
มันจะเป็นแผลเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นหรอกนะ เดี๋ยวก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
รู้จักปลอบใจด้วยฮะ ฉันไม่หลงกลคุณหรอก
งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
ว่าแต่ทำไมคุณถึงยอมช่วยผมอะเราไม่รู้จักกันซะหน่อย
เออฉันแค่กลัวมันมีผลกระทบกับงานฉันแค่นั้นอะ
อืมขอบใจมากนะ
ฉันไม่มีวันสนใจเงินสกปรกของคุณหรอกนะ
ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยอะฉันไปทำงานนะ
ถ้างั้นให้ผมเลี้ยงข้าวคุณแล้วกันนะ ไปเถอะ
พี่มิว พี่เพิ่งเรียนจบเลยนะ เหลือแค่ฝึกงานอะผมว่าถอนตัวเถอะพี่
ไม่ทันละ
คุณทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะ
เออฉันเพิ่งมาทำวันแรกอะค่ะ
แต่เมื่อกี้นี้ผมได้คุยกับเจ้าของร้านแล้วนะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักคุณนะ
ไม่ได้การละ เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยพี่ นี่ เธอมาที่นี่ทำไม ฉันนอกใจเธอไปแล้วเธอควรหาแฟนใหม่ได้แล้ว อ๋อ เธออยากโดนใช่ไหมฮะ เฮ้ย
คิดจะทำผู้หญิงงั้นเหรอ
โอ๊ย
ใส่หัวไปซะนี่คุณตามเขามางั้นเหรอแล้วทำไมคุณไม่บอกผมอะ
เออฉันไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้อะค่ะ
นี่เป็นนามบัตรของผม ในนี้มีเบอร์ส่วนตัวของผมอยู่ ถ้าหากว่าคุณมีเรื่องให้ช่วยเนี่ยก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะ
พี่มิว นี่เราก็ตามเรื่องมาสักพักแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย ตกลงเนี่ยเขาทำธุรกิจสีเทาจริงๆเหรอ ผมว่าเราเปลี่ยนคนทำดีกว่าไหมอ่ะ มันอันตรายมากเลยอ่ะ
เออคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
คือผมจะมาดูให้แน่ใจว่าแฟนเก่าของคุณยังมารังควานคุณอยู่หรือเปล่า คงไม่ว่าอะไรนะ
ไม่ว่าแต่พอดีบ้านรกอ่ะ ขอเก็บของแป๊บนึงนะ
พี่มิว นี่เป็นโอกาสที่ดีนะพี่
เล่นเกมทัวร์แดกันไหม
แล้วทำไมต้องเป็นเกมนี้ด้วยอ่ะ ก็ได้ ถ้างั้น เริ่มเลยดีไหมอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ เออถ้างั้นเลือกเป็นทรูแล้วกัน
โอเค คุณชอบฉันใช่ไหม
เออจะให้ตอบยังไงอ่ะ ก็ ก็ก็ชอบแหละ แต่ผมอยากเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน
เดี๋ยวพอฉันจริงจังขึ้นมา คุณก็ทิ้งฉันเหมือนผู้หญิงคนนั้นอะ
ใครบอกกันเล่าว่าผมเป็นคนแบบนั้นน่ะ นี่ผมอะชอบใครแล้วชอบเลยนะ ไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเคยเจอกัน แต่มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ จริงไหม ถ้าหากว่าผมได้เป็นแฟนกับคุณนะนะ มันก็คงจะดีอะ
พี่ รีบตอบรับเขาสิ เราจะได้รู้อะไรมากกว่านี้
ลองดูก็ได้
ฮะ อ๋อเออถ้างั้นเรามาเล่นกันต่อไหม เราก็คบกันมาปีหนึ่งแล้วอะ มิวแต่งงานกับเจนะ
พี่ พี่อย่าลืมนะ ว่าเราทำอะไรกันอยู่อะ
เจ
ว่าไง
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะ
เราไม่เหมาะสมกันอะ
มิว
พี่มิว ไหนพี่บอกว่าไม่ว่าจะยังไงอ่ะพี่ก็จะไม่ลาออก
ถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นตำรวจนะเดือดร้อนกันหมดแน่ คุณได้ยินหมดแล้วเหรอ
ใช่ ผมได้ยินทั้งหมดแล้วนะ คุณหลอกผมมาตลอดเหรอมิว
ฉันขอโทษ
ช่างเถอะ แต่ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณด้วยนะ ที่ผมทำพวกคุณผิดหวัง เพราะว่าอันที่จริงแล้วอ่ะผมไม่ได้เป็นนักธุรกิจสีเทาอะไรอย่างที่พวกคุณว่าไว้เลย
ค่ะหัวหน้า
คนที่เธอกำลังตามตัวอยู่เขาเป็นแค่เจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งเท่านั้นอะ ทำงานเสียเวลามาตั้งเป็นปี ฉันไม่ยอมให้เธอลาออกหรอกนะ รีบกลับมาทำงานได้ละ
ผมก็ยืนคิดอยู่นานเลยนะ ว่าเราไม่เหมาะสมกันตรงไหน ทีนี้คุณรู้ความจริงแล้วอ่ะ คุณยังอยากแต่งงานกับผมอยู่ไหมอะมิว
อยากค่ะ